สวัสดีค่ะมื้อนี้เพ่นไก่หน่อยกะสิมาใส่มองคือเก่าละจ้าก่อนสิใส่มองเนาะค่ะเพ่นกะสิหาเบิ่ง เห็ดเบิ่งแถวนี้เนาะจ้าเพื่อเทื่อเห็ดออกเนาะจ้าเดี๋ยวไปย่างเบิ่งเห็ดนำกันก่อนเนาะจ้าเดี๋ยวจังไปเบิ่งไอ้หน่อยใส่มองจ้า แต่ก่อนมันก็ออกแถวนี้แหละจ้า แต่ก่อนเห็ดที่เพ่นมาเคยเก็บได้เนาะค่ะก็ออกแถวนี้แหละจ้าดินมาทันได้ซุ่มปานใด ยังสีแห้งๆแน่อยู่ ไอ้หน่อยกำลังสิลงกลางมองจ้ามารอลุ้นนำกันเด้อจ้าว่าเพ่นไก่หน่อยสิหมานบ่เนาะจ้ามื้อนี้เพ่นสิย้ายมาหม่องใหม่อีกเนาะจ้าก็สิอีกมุมทางนี้เนาะจ้าเพราะว่าเพ่นเห็นปลาบ่อนหลายหลายจ้าแต่ก็บ่ฮู้ว่าจักสิหมานบ่ดอกเด้อจ้า นี่ค่ะเพ่นสิย้ายมามุมทางนี้ค่ะมันจะมีปลาใหม่หลายๆเนาะเพื่อเกิดว่ามีปลามันน่ะซุ่มกันอยู่นี่เนาะจ้ากะมารอลุ้นนำกันเด้อจ้าว่าเพ่นไก่หน่อยสิหมานบ่เนาะจ้า มื้อนี้เอามองมากะบ่หลายหัวดอกจ้าเอามาแค่สองหัวเนาะจ้า มองตาทีเอามาแค่สองหัวพ่อเนาะจ้าเพราะว่าเพ่นไก่หน่อยก็มาช่วงบ่ายๆเนาะจ้าจ้าเฮ็ดจากธุระ การงานแล้วเสร็จเรียบร้อยจังได้ออกมาหาอยากหากินเนาะจ้า เดี๋ยวมารอลุ้นเด้อจ้าว่าเพ่นไก่หน่อยสิหมานบ่เนาะจ้ากะหมานกะหมานบ่หมานกะบ่ได้ทะละจ้าพี่น้องห้วยกะบ่กว้างปานใดเด้อจ้านี่ค่ะมุมฟังเนาะค่ะฟังทั้งมุมที่เพ่นอยู่ค่ะกับมุมที่ไอ้น้อยอยู่ค่ะกะ กะบ่ไกลกะประมาณ หกเมตร หกเมตรได้บ่อยหน่อย ประมาณหกเมตรประมาณหกเมตรละจ้าความกว้างเนาะค่ะแต่ว่าความยาวนี่ก็สิยาวแบบ ตลอดแนวเลยจ้ะยาวไปประมาณหลายหมู่บ้านเนาะสันทอจ้าอันเป็นห้วยเป็นคลองนี่เนาะจ้าก็สิเป็นหลายหมู่บ้านอยู่แบบเขาเฮ็ดคลองแบบหลายหมู่บ้านเลยนะจ้ารวมๆกันเนาะค่ะ แล้วกำลังสิกลางมาจ้ะเจ้ากลางตัดมาเลยบ่ สิกลางไปทางใดบ่บ่กลางขึ้นไปทางพี่บ่ นี่ไหมกลาง อ๋อจะเอาหัวหนึ่งกลางนี่ อ๋อ
กลางส่วนท่อนให้ย่านปลาเดือด
เออ ก็อยู่ไกลเติบนี่เด้อจ้ะเพิ่นบ่ได้ซุ่มเนาะค่ะน้อยแล้วก็อยู่ไกลๆเพิ่นก็อยู่ทั้งฟังอยู่จ้ะ ติดแล้วจ้าติดแล้วจ้าเห็นบ่ค่ะสังเกตเบิ่งอ่ามองสิกระตุกแล้วเนาะจ้าไอ้น้อยกลางยังบ่ทันได้เสร็จอยู่นะจ้าปลาติดแล้วจ้าว่ามันสิหมานอยู่ติจ้าพี่น้องเบิ่งเด้อจ้านี่ไอ้น้อยแล้วกำลังกลางอยู่ค่ะยังบ่ทันได้เสร็จอยู่จ้าอุ้ย โดดไปใส่แล้วว่าหั่น นี่จ้าเห็นบ่ค่ะ สายมองเนาะจ้านี่ว่าสายมองที่เริ่มกระตุกกระตุกแล้วจ้าแต่บ่ฮู้ว่าสิอยู่ปลาบ่ดอกจ้านี่รอลุ้นนำกันพูนเขาสิติดอยู่ป้อมพุ่นจ้า ป้อมที่ ประมาณที่เท่าใดล่ะหนึ่งสองสามสี่ประมาณที่สี่ นี่นี่จ้านี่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 โอ้ยบ่แม่นที่สี่แม่จ้านี่เห็นบ่ นี่นี่นี่ สายมองก็กำลังกระตุกอยู่จ้านี่นี่นี่ตัวนี้เห็นเนาะ ค่ะเดี๋ยวเพ่นใส่เบิ่งใกล้ๆเด้อจ้า กลางบ่ทันได้เสร็จก็มาติดเลยจ้า ปาด
ไปใส่จันนี่แหละ
อู้ติดอยู่บ่
ติดติด ใช้ได้ทันใช้ถุงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นไปถุงก่อน
ตัวใหญ่ใบหน่อย
นี่
ปลาขาว
ตัวนึง
โอ้นี่ตัวนี้ก็ติดแล้ว โอ้ใส่มองยังบ่ทันได้แล้วอยู่มองของคออยู่
ปลดก่อนใหญ่มันปลด
เดี๋ยวมันสิ
โอ้ยมันเดือน
อืม มองนี้มันหลายนี่เนาะ
อืม
สังเกตเบิ่งบ่อนอุ้ยปลาคอเมื่อกี้แม่ป้าส ตัวใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ตัวงามค่ะ
อืม
โอ้ใส่ปุบติดปับเลย อากาศก็คือฝนสิตกสะดอกนี่
อ่า อืม แต่มันรู้ป่ะ อืมไอ้เหี้ย เออ
ติดอีกบ่
เออ เดี๋ยวมันก่อน เออ
มันไม่รุดละติ
จึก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 
กระตุกมือเลยมันบ่
อ่ะ
ฮะ ฮะอุ้ยนั่น
อืม
โอ้ตัวงาม มองเจ้าคือขี้ลายแท้
อืม อ่ามันดีขึ้น การดึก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 โอ
โอ้
้
ติดแล้ว โอ้มันนี่มัน <laughs> ใส่ปุ๊บติดปั๊บกลางว่าท่านได้เสร็จก็ติดแล้ว
อืม ปลามันเลียนที่ขึ้นหุ่นมันอยู่รอปลาเห็น
เออมันไปอยู่รอนี่เนาะ
มันตรงกลางมันมี ปลากลางนี่นึงโอ้โห
โอ้นั่น โอ้
ผมมันบ่อนหลายอ่ะ เอ้ย
โอ้หลุด โอ้ยก็ยอมมันบ่อนหลายเนาะ บ่อนผู้พับผู้พับผู้พับ
นะ
ของฮอดไม้
โยมพูดอืม
ฮึฮึฮึ โอ้
ว่าจะทั้งผุนเลย อือ เออ
โอ้ได้หลายแล้ว
นี่ตัวนี้เฮ้ยอู้หู
ฮะ อู้
ปลาเชื่อม
อุ้ยปลาเสี่ยม
โอ้โอ้โอ้
โอ้เดี๋ยวปลาเนื้ออ่อน ภาษาอีสานเอิ้นปลาเสี่ยมนะปลาเสี่ยมภาษากลางเขาก็สิเอิ้นปลาเนื้ออ่อน ติดสองตัวเฮี้ยงกันเลย อุ้ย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 เอียงดูดขาข่อย
อืม อืม
อุ้ยเร็ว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 จับให้นี่
นี่หยัง นี่หยัง
เร็ว
เดี๋ยว
ปลา
ไปให้มาดุดขา
อยู่ในห้อยไหมอยู่ในห้อยตีนนี่มันออกแล้ว
ฮะ
เร็ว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 
ออกไง
นี่เนี่ยเอามาเอาตัวนี่ก่อนมางุ้มอยู่ขาก่อน
<laughs>
เจ้าอีหยังดุดขา
ทางไหน
นี่ข้างซ้าย ยกเข้าไปเลยออกแล้วว่าปลานี่ มันข่อยเหยียบห้อยมาหันไหม ออกปะ
เอ๊ะ ลมไปอย่างก็ไปฮะ
อีหยัง โอ้ยจะอีหยังดุดขา อืม
ปลาเนี่ย เอ๊ะ นี่หอดปลานั่นน่ะเสียมเลย ปลา เฮ้ยเหยียบมาทางนี้
อืม
หายเลยคุ้มเลย
อืมมันก็บ่อนให้เห็นอยู่เนาะ
โอ้โห
ยามหัวแหลกเมื่อกี้นะอู้ติดเกือบทุกตาเลยจ้ะติดเลี้ยงกันมาเลย
อืม
ตัวนี้สิถือบ่ มองหัวนี่กลางลงปุ๊บติดปั๊บเลยกลางว่าท่านได้เสร็จแต่ว่ายามรอบนี้จักสิได้บ่ได้เด้อเด้อจ้านี่ ได้ยินบ่
โอ้โหสองตัว
อู้พุ่น
สามห้าสามศูนย์ โอ้ น้ำลึกลงมาเลย
อู้ อู้สี่โตเลยน้อย
ห้า
อู้
เป็นปุ่มเลย
เป็นสายเลย
โอ้ แบบว่าไปพุ่น
อืม
อ่ะ
คุณน่ะ
เขาหน่อย
ขาวน้อย เมื่อกี้ตำมองมาแห้งให้ไอ้น้อยไปเบิ่งจ้าติดปลาขาวน้อยปลาขาวน้อยยังตำแห้งคักแห้งแน่
อู้
อุ้ยพุ่น ภาพสีสั้นๆก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าเพ่นซุ่มเอาเนาะจ้า อู้ยพุ่นอู้สองสาม อืม ติดอีกเลยฮะ อู้ปลาเนื้ออ่อนได้ปลาเนื้ออ่อนอีกแล้ว โอ้ยมันนี่หมานคักหมานแน่
ใช่อ่ะ โอ้นี่
โอ้นั่นดิ
ยังห่างแล้ว
เริ่มห่างแล้วรอบสอง ตัวมันใหญ่เด้ล่ะเนาะไอ้น้อย
ตัวอ้วนดีใช่ปะ
เสียงรถไถเขาเจ้าเริ่มลงหุดลงหน้าแล้ว ติดรอบเดียวนี่บ่ นั่นดีติดแล้ว
อือหือ
ตัวงามงาม ปลาขาว
เนื้อมันไหลปลามัน
อืมตัวขีบแดงนี่เนื้อมันสิหลายเนาะกลางมันสิบ่ค่อยหลายคือขีบหมูแบนๆนะ น้ำเริ่มตื้นลงแล้ว ตื้นๆนี่คือบ่ค่อยถือ ค่ำแล้วจ้าเพ่นก็สิได้กลับบ้านแล้วเนาะจ้าถึงเวลาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดแลงเฮ็ดง่ายแล้วเนาะจ้าเพ่นสิได้กลับบ้านแล้วจ้าเดี๋ยวรอให้น้อยกู้มองหัวนี้เนาะจ้าอีกหัวนึงเพ่นยังทันได้ยามเด้อจ้าเดี๋ยวสิกู้ขึ้นไปเบิ่งอยู่ข้างบนเนาะจ้าว่าสิติดหน่อยติดหลายหรือว่าบ่ติดจังใดเนาะจ้าไปเบิ่งผลงานนำกันเด้อจ้า ไอ้น้อยกำลังยามมองขึ้นมาแล้วจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานเนาะจ้ามองหัวนี่กะห้อยไว้ อยู่ต้นไม้แล้วเนาะจ้าเดี๋ยวเฮาสิได้ปลดแล้วก็สรุปผลงานกันเนาะจ้าว่าวันนี้เพ่นไก่หน่อยได้หน่อยได้หลายส่ำใดเนาะจ้า อู้ตัวนี้ป้าตัวนี้ปลากันแย่งไข่ตีหน่อย อือเบิ่ง ตัวใหญ่เติบอยู่ตัวล่ะโอ้น่ะหลุด ปลากันแย่งปลาขาว ติดหลายตัวเติบอยู่ นี่ อันนี้ก็สิเป็น ปลาขาวอู้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย นี่ ผักอีทกกันจ้าผักอีทกหลายหลายจ้าพี่น้องเพิ่นจะเอาไปลวกกินกับแก้วเนาะจ้า ผักอีทกน้ำขางห่วยค่ะ อันบ่ฮู้ว่าอันภาษาอัน กลางเขาเอิ้นว่าอีหยังเนาะจ้า แต่บ้านนอกเขาเอิ้นว่าผักอีทก มันจะเป็นยอดออกเป็นใบขนๆเนาะ ก็ละอันนึง จ้ะใบมันสิเป็นแบบนี้ ขนๆนุ่มๆบันเวลาเฮาอันเอาไปลวกกินน่ะหอมๆเด้อจ้ะ มันเกิดอยู่น้ำฟังห่วยพอดีว่าสิกลับบ้านกะเหลียวเห็นพอดีจ้ะสิเอาไปลวก กินกับอันลวกกินกับปลาแดกบองแซ่บแซ่บด้วยจ้ะอันนี้ มีอีกบ่ล่ะนี่มันมีซ้ำนี่บ่ นี่จ้ะ มีซ้ำนี่บ่นี่ จ้าไปเบิ่งผลงานข้างบนน้ำกันเด้อจ้าไอ้หน่อยกำลังขึ้นไปข้างบนละจ้าเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานนะจ้าว่าเฮาได้ปลาหน่อยปลาหลายส่ำใดจ้า มาเบิ่งผลงานจ้า ว่าเพ่นได้หน่อยได้หลายส่ำใดนะจ้ามื้อนี้โอ้ยกลางมองลงติดปั๊บเลยจ้าพี่น้องค่ะส่วนมากอะตอนถ่ายวิดีโอกับถ่ายนำบ่ทันเด้อจ้ากันถ่ายมันก็สิยาวโพดเนาะจ้า นี่ค่ะมื้อนี้ กลางมองสองหัวก็ได้ถือว่าได้หลายเติบเนาะได้ปลา นี่มีปลาเนื้ออ่อนน้ำจ้าสองตัวเนาะ แล้วก็ปลาบูปลาขาวปลากระแยงใหญ่เนาะจ้านี่ค่ะตัวนี้ก็ได้พอได้อยากได้กินด้วยจ้าใส่มองใส่ปุ๊บติดปั๊บใส่สองหัวเขาก็ได้กินซ้ำนี่แหละจ้าค่ะสำหรับมื้อนี้กับเพ้นกะสิกลับบ้านก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ